กรณีสังหารหมู่ลูกเรือจีนใน แม่น้ำโขง โดยที่มีทหารไทยเก้าคนตกเป็นผู้ต้องหานั้นเป็นเรื่องสำคัญถึงขั้นที่ว่านายกรัฐมนตรีเวินเจียเป่าของจีนนี่ต้องยกหูโทรศัพท์ส่วนตัวมาถึงนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรทีเดียวครับ เพราะว่าเรื่องนี้จีนเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง และนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยจำเป็นจะต้องแสดงความสนใจและก็ตามเรื่องนี้ด้วยตัวเอง เรียกร้องให้ ผู้นำรัฐบาลไทย กระตุ้นให้กระบวนการยุติธรรมเดินหน้าไปเร่งรัดให้เต็มที่ เพราะว่าการเดิน ของเรือจีนเนี่ยเข้ามาจากทางใต้ของจีน สิบสอง ปันนาผ่านเข้ามาในแม่น้ำโขง ซึ่งก็แน่นอนครับผ่านทั้งพม่าทั้งลาว เขมรและไทยข่าวที่ออกมาก็บอกครับว่าเป็นกลุ่มไทยใหญ่ที่ตั้งตนเป็นเจ้าพ่อเป็นนักเลงเป็นผู้มีบารมีรีดไถเงิน อีกบางสายก็บอกครับว่านี่เป็นการค้ายาเสพติดขบวนการใหญ่ ที่ มีผู้ที่มีอิทธิพลในบริเวณสามเหลี่ยมทองคำก็คือไทยพม่าและลาวเนี่ย เป็นตัวตั้งตัวตีอยู่จีนก็รู้ครับแต่ว่าจีนเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอย่างไรในเมื่อเป็นเรื่องของเรือที่หลุดเข้ามานอกเส้นเขตชายของจีนแล้ว ฉะนั้นจีนจึงเสนอให้มีการประชุมด่วนซึ่งก็ประชุมไปแล้ว เพื่อจะตั้งเป็นกลไกใหม่เป็นคณะกรรมการทำงานใหม่มีจีนมีไทยมีพม่ามีลาว และก็กัมพูชา ที่จะเป็นตัวตั้งตัวตีในการตั้งกองกำลังหรือว่าเป็นการช่วยกันลาดตระเวน ให้ปลอดภัย เพราะว่าจีนเห็นว่าเป็นกรณีที่เกิดขึ้นมาแล้ว ทำให้จีนเนี่ยเสียหาย ทางไทยเองก็ประกาศยืนยันครับว่าจะเดินหน้าที่จะจัดการกับเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาถึงแม้ว่าทหารเก้าคนที่ถูกกล่าวหาและมอบตัวแล้วจะปฏิเสธก็ตาม เพราะเป็นที่รู้กันอยู่ครับว่าบริเวณสามเหลี่ยมทองคำเนี่ยลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยมีปัญหามากเพราะว่าคล้ายๆกับบางจุดเนี่ยเป็น no man's land คือว่าไม่มีใครเป็นคนดูแลรับผิดชอบโดยตรง ไม่ได้อยู่ในขุมข่ายของการปกครองดูแลของประเทศใดประเทศหนึ่ง ฉะนั้นนี่แหละครับเป็นเรื่องสะท้อนว่าจีนเนี่ยเห็นเรื่องปัญหาความมั่นคง ทางใต้ของจีนและบริเวณลุ่มแม่น้ำโขงเป็นเรื่องสำคัญถึงขั้นที่ว่า นายกรัฐมนตรีจีนเองจะต้องลงมือที่จะติดตามเรื่อง แล้วก็แน่นอนครับแปลว่าจีนก็จะมองว่าแถวนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องผิดกฎหมายค้ายาเสพติดของเถื่อนรวมไปถึงการรีดไถและเป็นช่องทางที่จะทำให้เกิดกลุ่มก้อนที่อาจจะก่อการร้ายอนาคตต่อไปก็ได้จีนกลัวอย่างนี้ที่สุดครับฉะนั้นสังเกตชัดเจนนะครับว่า เวินเจียเป่าต้องยกหูถึงนายกไทยเองจริงๆครับ